เฮ้ยมันหลุดเหรอ
ไม่ได้หลุดแง่หัวใจมันดิมันจะไม่หลุดเลยปึ๊บนั่นแน่นั่นแน่
นั่นแน่โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในรายการ Six f r i e n d Gamer แล้ววันนี้เราจะมาปลอมเป็นผู้หญิงไปปั่นคนในย่านชิลกันนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงจะปั่นแค่ไหนไปดูกันเลย let's go
ควายสวัสดีเหี้ยหยอกหยอกหยอกสวัสดีครับเพื่อนๆ
อุ้ยมันมีแต่คนมีคู่วะ
สวัสดีครับเพื่อนๆผมจะมาทำคอนเทนต์เอ๊ะทำไมอยู่ตรงนี้ดีกว่าไม่อยู่นี่
เฮ้ย เฮ้ย
ตามมา
<laughs>
อะไร
เฮ้ย
ยังไม่ได้เริ่มเลย
อะไร มัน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 วิ่งมาหากู
ยังไม่
<laughs> ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยชื่อชื่อชื่อแจงชื่อแจนชื่อแจนค่ะพลอยค่ะ
เฮ้ยเท่าไหร่วะ
อายุ อายุสิบสิบห้าสิบห้าสิบห้าเชื่อกูสิบห้ายังไม่ทันได้เริ่มเลยครับท่านผู้ชมไม่เชี่ย
อืม มันวิ่งมาหากู
เฮ้ยมันถามว่าอะไรต่อไหม
มากับใคร
หาใครมากับใครมากับเพื่อนสาวมากับเพื่อนสาวมากับเพื่อนค่ะเพื่อนเสื้อสีเขียวเพื่อนอ๋อ
ฮะ แล้วไงต่อ เฮ้ย มันแอดกูมา <laughs> มันแอดกูมาไอ้เหี้ย
รับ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 เฮ้ยทุกคนทุกคนเราเรายังไม่แน่นี้เลยได้เปิดคลิปเลยมันมีคนมา
<laughs> ออกกันไหม
ออกกันไหมไอ้ควายออกออกแล้วมึงเชิญกูเข้าโอเคไปอะไรอ่ะ
ออก มามามา
ยังไม่ทันได้เลยยังไม่ทันได้เริ่มคลิปยังไม่ทันได้เปิดคลิปเลย
บับลืมปิดไมค์ปะวะ
มันเปิดไงมันเปิดไง
ฮัลโหลเปิดไมค์ได้ไหมครับ
ทำไม
เฮ้ยมันบอกว่าฮัลโหลเล่นไหมครับอะไรสักอย่างนี่แหละ
ไม่ได้ไหมครับ
มันบอกว่าเล่นด้วยได้ไหมครับ
สี่สี่ว่าอันแนวมันเล่นด้วยว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
ฮะ
กดเลยแล้วกัน
อันแน่
แล้วแล้วอีกคนชื่ออะไรครับเนี่ย
อะไรนะอะไรนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดอะไรอ๋อ
กูเนี่ยกดเลย
เล่นด้วยเลยนะครับมันแอปเสียงอ่ะแอปเสียงแบบเล่นด้วยนะครับสงสัยไอ้นี่แบบไอ้นี่ต้องการหาผู้หญิงจริงๆอ่ะโชว์ skill ขั้นเทพไปเลยโอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอดู
ระดับเราระดับเรามัน professional
ไม่มึงดูไว้
เย้เย้อ้าวไงโอ้ยเอาเอากูเปลี่ยนปืน
ไอ้เหี้ย
โอ้กูนอยเลยกูเปลี่ยนปืนโอ้กูไปกดเปลี่ยนปืนโอ้แม่งม้วนเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยเนี่ยมันโคตรกำอ่ะม้วนกำกามมากหลังเข้า
ไหนวะ เอามันดิ เชี่ยเฮ้ย
ลูกหลังเขา สวยเอาแม่งทีดิเอาแม่งระเบิดทีดิ
สวย
โอ้เมื่อกี้กูไปเผลอกด skill เลยทำมันยังไม่ตั้งไงปกติเล่นทัศยะไง
อุ้ย เย้
กูจะกด skill อะ
มันให้ยากูด้วยว่ะ
จริงเหรอ
<laughs> เหี้ย้
โอ ยโคตรเสี่ยวอ่ะเสี่ยวมากแล้วมึงมาให้ยาตอนที่มันเหลือหนึ่งคนอ่ะ เสี่ยวมากเสี่ยวมากทุกคนอีจอก อีจอกอีจอกอีจอกเขายังไม่ได้ทันได้เปิดคลิปเลยนะท่านผู้ชมคลิปนี้จะไม่มีการเปิดคลิปนะเพราะว่าดูดิ
เออ
ไอ้เหี้ยยังไม่ทันเปิดแม่งเข้ามาหาไอโอมละ ยังไม่ทันได้เปิดคลิปเลยปิดเราก็ปิดไง โอ้ยโอมโอมชุบได้โอม
โหตา ได้เลย ดีเซิร์ต
เดี๋ยวกูเปิดไมค์เองเดี๋ยวกูเปิดไมค์เอง
มึงเปิดเหรอมึงจะพูดว่าอะไร
เออ ได้ยินไหมครับ
นี่เก่งป่ะเก่ง
ทำไมเล่นตึงจังครับเล่นเก่งมากเลย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมึงดู
เอ้ยมันหลุดเหรอ
ไม่ได้หลุดไงหัวใจมันดิมันจะไม่หลุดเลยปึ๊บนั่นแน่นั่นแน่แล้วดูไอ้เจ้านั่นโดนเขายิงกันตุ้มตับตุ้มตับไม่มีใครไปช่วยสีชมพูเลย
นั่นไง เออ ไปช่วยหัวเรือดิหัวเรือ
เออ หัวเรืออะไรอ่ะ
<laughs> อุ้ย
ร่วง
เวง
อุ้ยไอวอก็ตั้งหน่อยไอวอเร็วๆหน่อยมี
ชอบ อุ้ยมันเอากู ช่วยกูดี
ร่วงแป๊บนึงกูไม่มีทัศยะ
เอา
อุ้ยกูนี่ร่วงไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงดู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  เฮ้ยมันหลุดปะวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเทสเสียงผู้หญิงก่อนออกเลยค่ะ
ฮะ
ออกเลย เหมือนไหม
เสียงเฮียเนี่ย
เสียงผู้หญิงผู้หญิงมันจะเสียงเล็กๆแหลมๆมันจะเสียงแบบเหมือนอ๋ออ๋ออย่างเงี้ย
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยมึงเทสเสียงใหม่ดิ
อ๋อ
ไม่ใช่เสียงตอนแรกอะ
สวัสดีค่ะ โอ้
ก็
โอ้ย โอ้ยเล่นยากจังวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างบน
เฮ้ยชุบกูได้นะ
เอ้ามันยืนเฉยทำไมอะ
โอ้ให้กูแบกอีกแล้วไอ้เหี้ย มาเลยดิแม่ย้อยเอาแล้วมึงจะบังกูหาแม่มึงเล่า
เฮ้ย
ทัศยะไม่มีทัศยะไอ้เหี้ยด้านหลังก็เข้าไอ้ควาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูดูมันดูมัน เฮ้ย
ช่วยไฮไลท์
เฮ้ยโอ้ย
พ่อมึงอะ
อะไรก็ไม่รู้อะ
ไม่ออก
เล่นเล่นไม่ได้อะไรไม่รู้อะ เสียงโคตรตอแหลไอ้เหี้ย
มึงจะเปิดไมค์ทำเสียงผู้หญิงเหรอ
เออ
<laughs>
เอาจะเพิ่มอ่ะอุ้ยเพื่อนไม่น้ำเสียงผู้หญิงอะ สวัสดีค่ะ เราชื่อ เราชื่อแจนค่ะให้วาร์ปมันให้วาร์ปมันให้วาร์ปมัน
วาร์ปใครล่ะ
เอาวาร์ปผู้ชายไม่รู้วาร์ปไปตีน
<laughs>
มาช่วยกูหน่อย
ใส่วาร์ปมึงได้ปะล่ะ
ไม่ ไม่เอา
<laughs>
ไอ้เหี้ยโอ้ยหัวเรือกู
อุ้ยมันมาเหี้ย สวย
ล่วง
อุ้ยมันมาอีกตัว
ได้ล่วงจริงแหละเอาล่วงเดี๋ยวมึงได้ล่วง
อุ้ยเหี้ย
ล่วง จะล่วงแล้วม้วนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว ล่วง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 ไอ้หน้าน่ะ
มันไม่ต้องไอ้หน้าหนังเลยวะ หน้าหนังหมา
ไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่เอา
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันบิน
เซนเซอร์ด้วยนะคำเนี้ยเดี๋ยวทัวร์ลง
มึงมึงพูดคำหยาบเลยเดี๋ยวกูเซ็นเซอร์ให้พูดรัวๆเลย
ไอ้ควาย เหี้ยควายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โอ้ยทัศยาก็ไม่มี
เฮ้ยมึงอย่าอย่า เออกูไม่ได้เอาทัศยามา
โอ้ skill เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
มาดิกูไม่พันยาด้วยนี่
มึงพิมพ์ไปว่าเก่งจังคะ
เก่งเล่นเก่งจังอ่ะ
เล่นเก่งจังอ่ะ ตึงเกินค่ะ
ครับไม่กี่เท่าเธอ
ฮะ
ไม่เก่งเท่าเธอหรอกกูได้ยินอยู่อมเดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องอันนี้ก่อนเดี๋ยวกูต้องปิดไมค์ปิดไมค์นี้ก่อนฮัลโหลมึงได้ยินที่กูพูดกูเปิดแล้วมึงได้ยินที่กูพูดไหม
เออ ไม่
เอ้าไอ้เหี้ยเอาไงดีเดี๋ยวมันไม่รู้มันได้ยินนะหมอมันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยินเดี๋ยวกูปิดก่อนหนึ่งสองสาม
อืม
จะเล่นแรงเหรอ
ได้ยินอยู่มั้ง
เดี๋ยวเราด้วยนะเราเล่นไม่เก่งเลย เราเล่นโคตรกากเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
มึงได้ยินปะมึงได้ยินปะเป็นของมึงมึงอะให้หัวใจมันมันแบบมาทักหามึงก่อน
เออให้
แล้วมึงก็ทักเออเอาเลยเอาแม่งเลย
ให้คน
มึงปิดไมค์ปิดปิดไมค์ปิดลำโพงของของแชทอะ แล้วมึงก็เอาเลยเปิดไมค์บอกว่าเธอตึงมากเลยค่ะเสียงผู้ชายอะเสียงแบบปกติมึงเลยอ้าวงั้นมึง
โอครับ
มึงมึงมึงหยุดมึงหยุด
อะไร
ฮะพูดอะไร
เฮ้ยมันมีคน
เล่นเกม
มันเปิดแตงเกย์เหี้ยเปิดแตงเกมึงวางสายกูแล้วมึงก็มึงก็วางสายกูแล้วมึงก็เปิดไมค์
คือผมเป็นผู้ชายนะพี่ <laughs>
โอ้โอ้ โอ้
อะไร
โอ้
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ หรือว่าถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็เมนต์ใต้คลิปเลยสำหรับวันนี้พวกผมไปก่อนนะครับ
อะไรอ่ะ
กูว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้เผยแพร่
ทำไมวะ
ไม่รู้ดิคลิปมันก็
มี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 
ก็งันๆอะงันๆอะ
ยี่สิบบาท
อ๋อมันมีคนทำเยอะแล้ว
อะไรวะยี่สิบบาทยี่สิบบาท
น้ำตกที่หนึ่ง
อาหารตามสั่ง
โอ้ยแหลก
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ